คาถาเสริมดวงเพื่อความก้าวหน้า คาถาเสริมดวงเพื่อความก้าวหน้าบทนี้ ท่านให้สวดภาวนาเป็นประจำก่อนนอนทุกเช้าค่ำ ก่อนที่จะไปทำงานเพื่อเสริมดวงให้สำเร็จในหน้าที่การงาน จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อนาคตก้าวไกลแบบฉุดไม่อยู่ ท่านให้สวดภาวนาทั้งหมดเก้าจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti pāramitā tiṃsā, iti sabbhayamāgatā, iti bodhinupuppatto, itipi so ca namo. Na mettā mo karuṇā พุทธปาณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธพาเอา Namo buddhāya.